สวัสดีค่ะพี่รันเองนะคะ วันนี้เราจะมาดูความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องลำเพลินนะคะ คู่ขวัญวงการเพลงใหม่นะคะ หมอรำใหม่ของเรานะคะ โอ้สุดยอดมากค่ะเมื่อคืนนี้เล่นที่ขอนแก่นนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งกับน้องลำเพลินจูงแขนกันขึ้นเวทีค่ะ นะคะ ช่วยกันหาเงินหาหาทองมาฟังกันเลยค่ะ มาดูกันเลย คลิปน่ารักมากตลกด้วยนะคะอ้าวน้องลำเพลินน่ารักแบบไหนมาฟังกันค่ะ มาดูกันเลย จากขอบคุณมากนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เสนอผลงานดีๆ ให้ได้รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็น้องก็น่ารักมาก น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมาก แล้วก็เป็นภาพที่ประทับใจนะคะ น้องอุ๋งอิ๋ง จูงน้องลำเพลินขึ้นร้องเพลงนะคะ
ชื่ออะไรลูก
โอเค นี่
น้องลำเพลินค่ะ
น้องลำเพลินค่ะอ้าวมาชมร่วมกันเลยค่ะ
น้อง
รับชมรับฟังร่วมกันเลยนะคะ นั่น
นี่เป็นลูกใครครับ
เป็นพ่อของลูกของพ่อค่ะ
ลูกของพ่อโจค่ะ
พ่อชื่ออะไรคะ
พ่อโจค่ะ
โอ้ยบัดนี้แท้มันหลานไทยบ้านไผ่เจ้าหนึ่งแน่นอน
ลูกพ่อโจค่ะ
ลูกพ่อโจแม่
ลูกพ่อโจค่ะลูกแม่นุชค่ะ
ชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรคะ
น้องนุชค่ะ
โอ้ แล้วหนูขึ้นมาหนูร้องเพลงได้ไหมเนี่ยคะ
เป็นภาพประทับใจค่ะ
ร้องได้ค่ะ
เพลงใหม่ล่าสุดของพ่อโจนี่เพลงอะไรคะ
จบแบบโอเท่ค่ะ
เย้เกือบบอกว่าจำได้ด้วย
อยากฟังบ่อยากฟังหลานเปิดร้องบ่
แล้วร้องว่ายังไงพ่อโจร้องว่ายังไงจบแบบประเทศเอา
น้องว่ายังไงคะลูก
หน้าตา
ขออนุญาตเอามาลงนะคะ
พ่อ โต ว่าจะจูงเขา มันตกลงแล้วมีคำว่าเรา มีแอบมีเขา ตอนเรา
ว้าย น่ารัก สุดยอด
กล้าออกมากล้าร้องอีหลีเนาะ
อยากออกมาตัวพอ
สุดยอดมากค่ะ น่ารักมากค่ะน้องลำเพลินพี่รันชอบ
มากับว่าอุ้ยมันใส่ กลับขึ้นไปใส่มุกขึ้นมาแต่มัน
จังออกมาเลย นี่ก็คือเพลงพ่อโจส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้กี่ล้านแล้วลูกสองล้านแล้วใช่ไหม
นี่ คู่ขวัญคู่ใหม่แห่งวงการนะคะ อุ๋งอิ๋ง
แม่นค่ะ
แอดน้องลำเพลินค่ะ
ยังมีเวลาอีกอยู่พี่น้องเด้อนะครับ ขอแค่สองล้านห้าสองล้านห้าพ่อโจกับพ่อนุ่นก็จะเสียทองให้
อ่า สองล้านห้า ตอนนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะได้สองล้านแล้วนะคะสองล้านวิวแล้วนะคะ
เออกับงานเพลงนี้ตอนอีหลาน้อยยืนฟ้องอยู่เทั้งหอกระจายข่าว
ขอบคุณมากนะคะ
ขอฟังจากท่อนหนึ่งอันนี้ล่ะเพลงจบแบบพอที่เวอร์ชันนี้ล่ะ
มา เออจบแบบบอเทเล่นนี่แหละ
พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กันเนี่ย
นี่แหละ ลงคลิปสไตล์พี่รันแบบนี้แหละ
เอา มันกำลังแต่งงานอยู่ทั้งพุ่นล่ะมันกำลังแต่งงานทั้งพุ่นยาวๆเลยปะเนี่ย
อ้าวมาฟังกันค่ะ
สวยแล้วมงกุฎสวยแล้ว
เริ่มได้บ่คะ
<laughs> เริ่มเลยค่ะอีลา
คุณเนี่ยเขากำลังจัดงานอยู่พุ่นเอาหอกระจายข่าวเลยปะเนี่ยเอา
เริ่มเลย
โอเคค่ะ
อย่าผิด
ย่านอายอายคนสั่งมาลงสน เอามันถือบ่
ถูก
โอ้
ถูกบอก
ย
ต้องถามน้องลำเพลินนี่
คลิปนี้ตลก
นี่
ถูกไหมคะถูกไหมคะพี่
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ก็ถือแล้วกูเจ้าเป็นพี่กับน้องกันไหมเนาะ เออ
มันเป็นจังใดก่อนลูก
คนละเพลงแม่นอเออ ผู้ร้องกันยังมาถือเซยอยู่ เป็นสุขอมเพียงเงี้ยหนากันหักครับ
เขาบอกให้ร้องเพลงเอ่อเลือกเอ่อเอ่อจบแบบบอเท่อุ๋งอิงขึ้นไปร้องเพลงเลือกเขาเสียอ้าย
เอาเขากำลังแต่งงานกันอยู่ไปไหมเลยเลย
พี่น้องผสมโลง
มืออายกินดองสิไปห้องสิงานว่าผู้ชายน่ะนั้นเคยทำให้เสียใจ
<laughs>
โอ้ยอันผู้ร้องกระร้องผู้เป้าตาแดงกระเป้า
กับงานเพลงจบแบบบางทีพี่น้องยังมีเวลากดอยู่นะครับหน้าตางงๆกับผู้หนึ่งผู้หนึ่งเขาหอดคุณเขาห้องหอกระจายข่าวเขาแห้งแล้วแล้วก็เงินงานเพลงที่หนึ่งวันสามล้านวิวกับงานเพลงขอจากท่อนหนึ่งคือกัน
คู่นี้น่ารักมากค่ะ คู่นี้น่ารักมากพี่รันชอบรักลำเพลินนะคะรักน้องลำเพลินรักน้องอุ๋งอิง ขอจากท่อนหนึ่ง
นี่แหละกางเกงขาดเข้านี่แหละ
ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกาเป็นหง
หากัน
แม่เวอร์ซักลงแล้วผลละเพื่อนคนน่ะ
โอ้ย ปีหน้ามันคือไอ้จ้างผู้อื่นมาห่วมติสู
พี่กำลังหากินสองคนกลุ่มเลยมันบ่
เป็นหมอลำเบิร์ดเฮียนวันนี้แม่ แม่เป็นผู้ใจายค่าโตลูกเป็นหมอลำเบิร์ดทุกคน
เอามาฟังผลงานเพลงนี้กันแล้วกันซิงเกิลแรกนะครับในชีวิตของเธอนะครับเก็บเอาชีวิตจริงมาเขียนเป็นงานเพลงนี้โดยพ่อทนายเอโปรดิวเซอร์โดยพ่อโจค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
กับซิงเกิลแรกของน้องอุ๋งอิ๋งเพลงอย่างหลาลูก
ความฝันมาหลังหา
หอบฝันมาหลังห้านจ้า
ขอเสียงคนหอบสารมาหนาหาเนี่ยค่ะ
เบิ่งเอ็มวีไปนะ
แม่นค่ะ เย้ หอบฝันมาหลังห้านเป็นเพลงที่โปรดของพี่รันมากชอบมากค่ะนี่แหละที่ติดตามอุ๋งอิงก็เพราะหอบฝันมาหลังห้านค่ะ
เด็กตาดำดำ
อ่าน้องร้องร้องกับพี่
ภาพจำคือหน้าแม่พอกับน้องที่ยังลำบาก
เป็นภาพที่ประทับใจ
ออกเดินสร้างบ้านระวังสักวัน
เป็นภาพที่ประทับใจมากนะคะ แล้วก็
คนที่ทำได้มีที่พึ่งที่พั
ได้มีที่พึ่งที่พัก
กให้ชีวิตด
วิตดีกว่าน้องน้องลำเพลิงน่ารักมากเลยค่ะ
ีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำแค่บุญหมอสร้าง ยัง
ร้องเก่งมากค่ะลูก ร้องเก่งมากค่ะ น้องลำเพลิน พี่รันชอบมากเลยนะคะ ชอบน้องลำเพลิน รักน้องลำเพลิน น่ารักมากค่ะลูก รักอุ๋งอิ๋ง รักน้องลำเพลิน สุดยอดเลยค่ะบอสโจ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เก่งคักคักโอ้ได้ทิปด้วย อีกไม้หนึ่งร้องเพลง อีกมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งจับไม้อีกมือหนึ่งจับเงินค่ะ สุดยอดมากค่ะ น้องลำเพลิน สุดยอดมากเลย แล้วน้องอิงก็จูงมือน้องลำเพลินนะคะ เป็นภาพที่ประทับใจมากค่ะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ หอบเอาความฝันมาหลังฮ้านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเอ่อทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณ เอฟ ซี อุ๋งอิงนะคะ เลิฟๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ